วันนี้มานาญาตินะคะ มาดูญาติ มาขอจับ เห็นบ่ เอาไป ได้แล้ว บ่อกบเลยดิ บ่อกบเด้อค่ะ กินหัวอาหารบ่ปะยอง แล้วจับจังได๋สะบัดจับ ย่าง
ไปก็จับเอาเลย
ย่างงมเอารถบ่ มันอยู่ในหิมบ่ อันนี้ฮูมันทางเบาเห็นบ่นี่
นั่นแหละ
โอ้ มันสิทางเบา มันสิออก นี่เด้ เห็นแล้ว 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 เห็นบ่ ตัวบักใหญ่ ว้าย กบตัวบักใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย รัศมีอยากมาอยู่แบบนี้ เห็นบ่ตัวบักใหญ่ปะยอง ให้เด้ ให้เด้ เอฟ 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 หลายบ่
โอ้ย เกือบ 40 โตนี่ล่ะ
กบ กบ เอฟ
เลี้ยงไว้
เบิ่งเงินตาชะแชะ หมักต้นกล้วย ต้นอ้อยนี่ สวนผู้ใดนะ มีแต่ต้นกล้วย เดี๋ยวก่อน เออ เฮือนหน่อง นี่ปลาในกระชัง โอ้ ปลากระชังแบบนี้บ่
อันนี้หาเฮ็ดกระชังไว้ เวลาเฮาสิกินมันจะง่าย ดึงเชือก
ดึงเชือกขึ้นรถเลย โอ้ มันเวลาสิกินจะง่ายแล้ว <laughs> เราบอกกะกะ มัว
ฉลาดแล้วเนาะ
มัวแต่ถ่ายคลิปโต <laughs> แต่ตอนมื้อนั้นเด้ที่ไปนาบัก เดี๋ยวมันห่มเลยเรา โอ้ ปลายังปลานิลบ่ ตัวบักใหญ่แม่ ปุบปับปุบปับพุ่น
ไม่ปานใดได้นี่ คัดตอนเช้านี่
ปุบปับปุบปับปุบปับ
ตอนเช้าหาหลาย ตอนแรกบ่ได้ค่อยเกลือมัน เกลือแต่ตอนเช้าเลยนะ พุ่นนะกระซังพุ่น
ในกระสัง ปลานิล อ่ะ มันบ่ออกบ่ปะยองอันนะ อันเจ้าว่าลงให้มันลงจังซั่นบ่ มันเข้ามา โอ้ บัดมันอยากออกอะ
เวลามันเข้ามันออก เวลาเฮาอยากกินเฮาก็ดึงเชือกขึ้น เฮาก็ลงเอา
อ๋อ ดึงเชือกอันนี้ โอ้ หัวสมองของคน แล้วมีเป็ดมีไก่นะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปเบิ่ง อันนี้หนทางบ่ หนทางไปทางใด
ทางสะหีนค่ะ
โอ้
รัศมีค่ะ
นี่ก็ญาติ ญาติคุณสมชาย ซาดี ป้าดู โอ้ ปลาทับทิมพร้อมบ่
ทุกอย่าง
แต่ของบักมูนบ่มีปลาทับทิม เพิ่นว่ามีปลาบึก เพิ่นว่าหัวโตบักใหญ่
ปลาบึกก็มีนี่ครับ
มันว่าปลาบึกโตส่ำคนแล้วคนน้อยมันว่าหา แต่บ่เห็น
ปีได้ จักมันยังบ่ได้เอามาปล่อยไว้จักโตสามโตบ่หกโต
เบิ่งเขาเฮ็ดนะ อยากมาอยู่แบบนี้แหละ มอสมันก็บอก
ปลานะมันสิบ่กิน
ค่ะ มอสมันไม่เห็น
ไปสะพานพุ่น
มันบ่กิน ปลาบึกมันบ่ได้กินกัน มันบ่แม่นปลากินนั่น
สามรอบแล้วได้เกลือมาเนี่ย
<laughs> อ้วนขนาดแล้วบัดนี้
ป้องมากเกลือ
อยากเห็นปลาค่ะบ่
มันอยากเกลือนี่แหละ ไก่กาก็ไปเกลือ ก็เกลือปลาแล้วก็ต้องเกลือไก่
ยายป้องอยากเกลือเป็นกับว่าอะไรเนาะ
เกลือไก่
ปลาเบิ่งปลาพี่น้อง โทรศัพท์หล่นลงน้ำนี่เนาะ
งมไป
มีแต่ปลานิลบ่ อันของเพิ่นหาปลานวลจันทร์ ปลาจีน เอามาปล่อยเฮ็ดเพียงกลางว่ะ ปลาดุก ตกเบ็ดเอา
แล้ว
จักละเขาซื้อมา เพิ่นเอาเห็นเขาขาย เขาก็ซื้อละเอื้อย เพิ่นว่าหา ว่าแล้วมันก็ฮู้จักปลา ฮู้จักเขาซื้อปลา เห็นเขาขายมันก็ซื้อ อู้ อู้ ปลา
มีเงินสิซื้อปลาตะเพียนมาปล่อยอยู่ไว้เบิ่ง จัก 200-300 ปลาตะเพียนมัน
เลิกบ่ปะยอง
แค่ยำยาก เลิกหาแล้วหาเบิ่งว่าสิลงนี่เด้
ของมันหันท่วมหัวลิบ
คือกันนี่ล่ะ
ถึกทางรถไฟพร้อมได้ของมันหันป้าเอ้ย ก็บ่อยากถือกับทางซ้าทางพี่ พี่ซุยต้นสำสาพี่
ไอ้ทางรถไฟมันอยู่พุ่น อยู่ที่หน้าตะบุญ พอนี่เอาดินมาถมทาง
ว่าทางไปถมเขาให้นะ
ของญาติเอื้อยก็ถืกว่าแม่นบ่ เพิ่นเอาผ่ากลางเลย ทายาทหัน อีสร้างทายาทปองแปง ภาพสั้นก็ขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้ย มา ไปใกล้มันสิฮ้องอยู่บ่เป็ดไก่ฮะ
เป็นเพียง
ฮ้องหาเลย
เอ็กอัก ห่านบ่
เป็ดมันก็บ่ฮ้องแล้ว ไก่มันออกหมดแล้ว
บ่
ไก่มันออกหมด มีแต่เป็ดมันนี่อยู่นะฮะ
สิลงงมหอยพี่น้อง เพิ่นสิลงงมหอย นอนรับ 561 บ่
หลายคือตะกี้
หาดิ ของเพิ่นหาบ่กินจักเทื่อ งมบ่ได้มันเลิก มันวัก ว่าหามันลง ลงแล้วมันเลิก มันเอาของมันหา
โอ้ย กะตัดใบตาลมาถิ่มใส่หิมมันน่ะเนาะ เอาเชือกผูกแหละ
จักมันแหละ
ก็ดึงขึ้นมา
บอกเอาต้นบักหุ่งตัดลงไปๆ
ต้นเนี่ยมันเราบอกเย็น
อีวิ อันตะจ้อมกุ้งหาได้กินคู่มื้อ
จักไปเสพว่าแล้วหอยก็ได้
มันก็เหลือหน่อยแล้วเนาะ
กุ้งหาบ่มีอยู่นี่ฮะ
บ่ กุ้ง แล้วของมันหากุ้งหา
มีอยู่แต่มันหาบ่เข้า มันมีอาหารปลาเด้ เฮาปล่อยปลาอาหารให้อาหารปลานี่มันมีกันกินมันบ่เข้าเด้
มันเป็นไง มันบ่ถือกันกับอาหารปลา
บ่ มันบ่เข้า มันกินอิ่ม
กุ้งฮะ โอ้ บ่ได้ มันดักอันนี้ ดักมันสั่งมาจากลาซาด้าเป็นคือมุ้งนี่หา มันมีป่อง
เออ เออ อันนั้นแหละมันอิ่มหลาย มัน วันนี้ปลา คันเฮาบ่ได้เกลือปลา บ่มีหัวอาหาร มันบ่ได้กิน มันก็สิเป็นเพียง
โอ้ย ปลานิล อันนั้นเฮาไปใส่หมดวะ
ตื่นเช้ามากับพากันขี่ อัน เปิดประทุน ผู้ใดเนาะถามเปิดประทุนมันออกรถ กระสา <laughs> ล้อ มอเตอร์ไซค์พ่วงล้อนี่แหละ เอิ้นเปิดประทุน อันถือว่าบ่เลิกปะลองยอง
โอ้ย ไปลงไปกลางพุ้นวะ
บ่
อันนี้มันหิมเนาะ
ว่ายน้ำเป็นบ่เจ้าฮะ บ่
ปลาน้ำ ปลาน้ำฮ้อนหาบอกป้องขี้เสือชูชีพอยู่พี่แหละ ในกันนี่แหละ มันก็ไปนะเพิ่นอยู่ทีแรกออกวิทย์อันนั้นก็พูดแหละเครื่องกลางพูดแหละ
ไปดึงเอามาบ่
ฮ้องแหละสิไปได้บ่ เพิ่นลอยบ่เป็น
ดึงเอามันก็บ่ให้ดึง
มันบ่ให้จับ มันจะไปใส่มันก็ไป
บ่ต้องจับ ป้องยาย ป้องอันนั้นเอง
ไปเองมันก็ว่า
ป้องลอยได้ ป้องลอยได้เลย
แล้วฮ้องมาเนี่ยบอกเอาเชือกผูก
เป็ดห่าน
มันบ่ปลูกไว้บ่
แต่ก่อนเลี้ยงเป็ดขาย มาก็ได้กินเลยลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย ต้มเป็ด เขาต้มให้กิน
ไก่กับไข่ก็คือสิได้ต้มกินด้วย
มีบ่
เอาไปเบิ่งเลยแม่ ไข่ไก่ค่ะ
ไข่ไก่บ่
ข้างในนี่ย่างเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นเสียง มันเป็นสั้นอยู่ในตู้เนี่ย หมูอยู่ครับ
โอ้ ไข่ไก่ เออ เขาย่างให้ย่างเข้าไปเบิ่ง
เห็นบ่ครับ คอนโดไก่
คอนโดไก่ โอ้ นี่เด้มันไข่นี่เด้ โอ้ มันกกไข่อยู่หำ เด้ คอนโดนี่เด้ โอ้ ตั้งเท่าไหร่โต ใส่กระต่า มันมืด ถ่ายคลิปพี่น้อง ถ่ายคลิปมันมืด นี่เด้ เออ มันแนมบ่เห็น นี่เด้ กระต่า นี่เด้ ไข่ เห็นแล้ว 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 ไข่ ไข่ ไข่ไก่ เห็นดิ นี่คอนโดไก่พี่น้อง คักเนาะ เขาเฮ็ด โอ้ เป็ด อันใด หอย มาดูหอย รัศมีมาดูหอยเขาบอก แม่นเพียงอันนี้น้ำใช่
บ่สิเปิดน้ำมาที่ปู
น้ำประปามาจากบ้านนาคูบ่ปะยอง บ่มีน้ำก็บ่ได้วอรี่มาอาบพี่บ่เจ้าหะ บ้านนาหมดน้ำ แม่นความ บ้านนาอึดน้ำก็มาอาบบ้านพี่ ข่อยหาบ่มีอันหยังตรงป้าหอย
กายนี่ค่ะ บ่ให้เว้า ว่าลัดห้วย ว่าคนค่ะ
ป้าหอย
เอามันขึ้นมื้อละ 20 โล 10 โล เฮ้ย มันก็หมด
มันหมดแล้วเนาะ เจ้าบ่ปล่อยให้มันทำพันธุ์
ก็ว่ามันย่างนี่แหละ มันใหญ่บ่ทัน
จำหน้าอย่างเดียว
คนก็สั่งได้สั่งดีเนาะ ผู้ใดบ่ได้ก็บ่เครียด อันยายเที่ยวก็สั่งนี่ 3 โล จะเอาไปใส่ซอยใส่ซะ โอ๊ย ปะเนี่ย เอ้ย มันดับแล้วอะ
สิแกงกินก็ซะบ่มีว่ะแม่
อยากเลย หมดเลยได้บัดนี้
มักเลยค่ะ ข่อยค่ะ
ไทยสงเงินก็พอไทยสงเงิน
มาสั่งค่ะ สั่งในเฟซในไลน์เลยนะปะยองเนาะ ลงคลิป
สั่งในเฟซ ลางคนผู้เฒ่าก็เจ้าเฮ็ดบ่เป็นแล้วก็มาหาเฮา อยู่หน้าก็จำเป็นต้องได้ลงให้เพิ่น
เจ้า เจ้าคือบ่ อันนั้นเลี้ยงน้อง ปลูกไผ่เลี้ยงน้อง มีบ่
โอ้ย หากะกินปลาดา
บ่ อันนี้เชียงไผ่บ่แม่นว่ายามแลง
ไผ่อันนี้ฮะ กินปลาได ไผ่เลี้ยงน้องก็อยู่ทางหน้าหั่นเด้ค่ะ
บ่
อยู่ทางหน้าเด้ แล้วก็พอดี แนมไปเลยแม่ทางข้างนะปู่
หั่นเด้ อันนี้ก็ซ่าอีกหน่วยหนึ่งบ่ สามหน่วยผู้บ่ เจ้าขุดค่ะ มอนมันก็บอกให้ข่อยหาขุดสองหน่วยทั้งเทิงทั้งใต้ นาข่อยหา ทำเหมือนน้าหมูนะแม่ ไม่อยากกลับก็ไม่ต้องกลับ มันว่า ที่ไหนสบายใจก็อยู่ ป้าพูดมากก็ไม่ต้องอยู่ มันก็ว่าเลย
มาแกงมื้ออื่นเช้า อยากกินก็มากิน บ่ได้ก็เลยว่าบุกเอาหงในปุ๊ก
ฮะ เด้ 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 โอ้ย หล่น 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 แล้วไปยองหล่น หล่น
หล่นกันมันอยู่ในนี่
เอาแต่หน่วยเอาได้ พุ้นน่ะ ทางพี่หน่วยบักใหญ่ ต้นบักหุ่งมันหลายหลาย บอกบักหำฟันบักหุ่งลงโยนลงไป มันจะกิน
หอยเชอรี่มันมักบักหุ่ง
หอยจูบบ่มักบ่
หอยเชอรี่มัก
ต้นบักหุ่งเพิ่นออกดอกก็บ่เก็บไว้ ก็เก็บไว้ได้ เอาเก็บไว้เพียงเอาไว้ดูมันงาม เมียเพิ่นว่าหัวขวนกัน ปานดอกไม้เนาะว่ะ บักหุ่งกับตัวผู้หั้นนะ เก็บไว้เบิ่งพี่หมีมันงามมันสวยดี เพิ่นว่า เออ ปานดอกอันกุหลาบเนาะ ผิดเนาะหัวกันเลย อันนี้มันมีไข่หอยเชอรี่อยู่
นี่แหละ
โอ้ ไก่มันกินอีหยังวะ อุ้ย
เขียดกินหอยกินแหวนี่นี่แหละ
เขียดกินเขียด เขียดไปย่องผู้ตัวบักใหญ่ผู้ไก่
โอ้ มันได้เขียด
มันได้เขียดไก่ อิ่มมันแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ เอ๊ะอาก เอ๊ะอาก
ลงมื้อซืน มื้อใด สองสามห้ามื้อหลังนั่นน่ะ ไปลงงมเบิ่งว่ามันสิมีบ่มี
หาเดโตนะ พอดีพอดี
ตะกี้หาซ้ำนี่หาได้ครึ่งกะละมังเลยนี่อา
เอ็กอาก เอ็กอาก
เจ้าก็ลงคืนเพิ่นเลย เจ้าก็ไปเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนข้างหน้า
ไปเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเพิ่น <laughs> สุมานำเพิ่น ต้นไม้ต้น สุมานำเพิ่นแล้วค่ะ
สุมานำข่อย
<laughs> อยากเบิ่ง ข่อยก็อยากเบิ่ง ข่อยม่วน เจ้า <laughs> ข่อยม่วน ข่อยมัก
ม่วนแล้วมันน้ำอันนี้เจ้าสิ
เออ มันน้ำเพิ่นว่า เจ้าสุมานำข่อยเพิ่นว่า ไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนเพิ่นว่า หน่อไม้เสี่ยงภัยพี่น้อง ถ่ายจนตาแฉะ อันนอนไปนอนเฝ้ากับเจ้าอยู่เฮือน หลับ พี่น้องเอ้ย อันเป็ด เป็ด เป็ด อยู่ทางขาย โลละเท่าไหร่ โลละ 100 บ่ โลคนล้นปีกให้กับอีกต่างหากพี่น้องมึงนะ เป็ดกาบ ไปถ่ายฮั้วถ่ายสวนพุ่นละว่ะ ไก่ โอ้ มันได้กินเขียดหามผู้มันก็เก่ง
มันมาอยู่น่ะมัน
บ่ เอามาจากไส
เขียดตะปาดเอามาให้ไก่มันได้
กล้วยตานีได้นี่เนาะ ใบตองงามงาม
กล้วยตานี
ใบตองงามงาม
นะ ให้ก็เป็นหมากเลย พวกก็เป็นหมากบักหลาย ต้องเป็นเครือสองเครือ
ขาย หมากมันก็ขายได้
ก็ขายไปเลย เดือดร้อนไปเลยนะฮะ พวกบักหุ่งแล้วมันมีเปอยู่ต้นมาพอดีเลยอะ หมู่ชุดหมู่ห่าน
ให้ย่างไปว่าซั่น
ห่านมันได้กินแล้วมันก็บ่ฮ้องอย่างนี้ มันเห็นคนมามันก็ฮ้องเลย
ฮ้องอึกอักอึกอักแล้วเนาะ
มันอยากเลย
มึงไปซื้อใส่หำนี่
ซื้อเอายุดร้อยหนึ่งก็เลยหน่อย
หำแพงกว่าเขาได้เขาเว้า
เออ กูไปขายผ้าซื้อมามื้อละ 70
แพงกว่าเขา นี่มะละกอบักหุ่ง เออ บักหุ่งพันธุ์พี่สังอันนี้ ดูทางต่ำ กินสุกก็หวานหวานพี่น้อง เขาไปปาดให้กิน โอ้ ห่าน ไก่ ไก่ พูด โอ้ บักหุ่งผู้ที่เว้านี่ เออ ถ่ายห่านแน่ ข้ามก่อนเด้อพี่น้อง <laughs> ห่านข้ามกันหัวกูมา
ไข่เพิ่นน่ะถมไว้แล้วหน่วยหนึ่งฮะ มีไข่หน่วยเดียว
เพิ่นถมเองบอก
เออ ไข่สองหน่วย แมวมากินหน่วยหนึ่ง
โอ้ มันยัง โอ้ มันดูดเขาได้ แมวทางไหนมา สี่โตพี่น้อง ห่าน เอ็กอาร์ก เอ็กอาร์ก เอาห้ามให้สวบก้นค้อนกลัวคอกู หลานบอก โอ้ย บักหุ่งพี่น้องเอ้ย สะออน บักหุ่ง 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 พันธุ์อีหยังก็บ่รู้ สะออนเด้ ดกแท้ ปลูก อันนี้ก็บักหุ่ง มะละกอ อยากเฮ็ดสวนจังซี่แหละ ไฮ่นาของเขา นี่ผักคะ โอ้ย อันนั้นแห่งเตี้ย พันธุ์เตี้ย พี่น้องเอ้ย บักหุ่ง บักหุ่ง เออ นี่เด้ หัก ต้นมันหักไปแน่ มันก็ยังเป็น คุยกันนี่ก็สะ สะ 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 อันนี้มะนาวบ่ ดมเบิ่งซะหนึ่ง สะ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ห่าน ห่านสี่โตพี่น้อง สี่โต เอ็กอาร์ก เอ็กอาร์ก ห่าน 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 แต่ก่อนเขาเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่ขาย บัดนี้ขาย ลุบทุน เวลามันตกใจ อู้ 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 เกือบเหยียบอันนั้น เกือบพลาด ขาดทุน ก็เลยเซาเลี้ยง เลี้ยงนิดๆ หน่อยๆ อันนี้บ้าน บ้านหลานชาย ยกโครงมุงหลังคา บ่ได้รีวิวตอนมา มีห้องน้ำพร้อมได้พี่น้องเอ้ย อันอายุเท่ากันกับลูกชายรัศมีนี่แหละ ปั้น บักกล้วยพันธุ์พี่สังแหล่ๆ ปั้น บักกล้วย กล้วยกุ้งบ่ กล้วยกุ้งนะปะยองหน่วยมันแหล่ๆ คือ ยังบ่เป็นหมากบ่ บ่ อันดำๆ จังซี่หั่น ทางภาคใต้หลายกว่าว่ากล้วยกุ้ง หน่วยก็สีม่วงแม่นบ่ หาเด็กยังบ่ทันกินแล้วอะ โอ้ย บักพี่สังบักโอบ่หมา อันนี้กล้วยหอม กล้วยหอมเป็นหมาก อ้อยก็มี แต่ไปย่างเบิ่งทางพุ้น ย่านงูพี่น้องเอ้ย นี่ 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 กล้วย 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 ห้องน้ำเขา อันนี้ก็อ้อย หัวข่า เป็นญาติกันพี่น้องเอ้ย สบาย ไปเว้าหยอกเขา มึงบ่เชิญกูไปนานะมึงบ่ ไปสวนมึงบ่ เชิญกูแหน่ ก็มาเลย นี่ดิ บ้านหลังบักใหญ่ ยกโครงมุงหลังคา ไปเฮ็ดงาน อยู่กับรัศมีอยู่สมุทรสาครพู้นแหละ น้องสาว ฝากงานให้ หลานชาย ถอยรถอีก ญาติพี่น้องหาอยู่ประมาณ 30 กว่าคน เบิ่งไก่ โอ้ย มึงเห่า อันนี้หมากคาย มะอึก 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 โอ้ คางใส่พร้อมเนาะ นี่เด้บ้าน ยกโครงมุงหลังคา สามห้องสิถมดิน ตากข้าว โอ้ มันก็กินหมดแล้วไก่ วาวพี่ปกป้อง แสงแดด ข้าว ตากข้าว นี่กล้วย กล้วยพันธุ์หยังก็บ่รู้ หมากถั่วแฮ นี่ กล้วย กล้วย กล้วยพี่ปกป้อง เดี๋ยวสิไปให้พาพี่น้องไปเบิ่งหมากถั่วแฮ สิได้กินเมี่ยงแล้ว คันอยู่เป็นแล้วหมากถั่วแฮ ถั่วแฮมันสิออกฝาดๆ นะพี่น้อง นี่ก็กล้วยเขาปลูก ไปอยู่รัศมี ตั้งแต่เกิดมาไปอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย ตั้งแต่อายุ 26 16 ปี หมากถั่วแฮพี่น้อง มันยังบ่ใหญ่ โอ้ มันอยู่ทางเทิง โอ้ มันดอก มันออกดอก หมากถั่วแฮ หมากถั่วแฮแม่นบ่หาม
เออ มันมีหน่วยบ่ ไปเก็บไปกินเนี่ย
ทางเทิงพุ้น กินเมี่ยง
นั่นแหละ เอาไปเฮ็ดมา เอาไปเฮ็ดกินเนี่ย บ่ได้มีคนกินมันจะเชื่อ
มันยังบ่ใหญ่
ว่ามันงามก็ใหญ่หรอวะ
เออ
พูดข้างพูดข้างมันที่ว่าอันนั้นตกขึ้นมันก็มีกล้วย
อันนี้ต้นเพียงต้นประดู่คือต้นหยังอันนี้ แม่นบ่ กล้วยพี่ปกป้อง กล้วยพี่สังอันนี้ ตีบจันทน์
กล้วยอันหยัง กล้วยไข่สังเพิ่น
กำแพงเพชรบ่ กล้วยไข่กำแพงเพชรบ่
แม่นแล้ววะ ของยายยองเอามาแต่ในอันนั้นเขาเขาแจกกัน
อาแก้วหันเพิ่นเอากล้วยเล็บมือนางมาให้กินหวานอยู่ได้ เราตัดมาหาหลังบ้านเราปลูกค่ะ เอามาจากขอนแก่นค่ะ หวีหนึ่งถูลงมา บ่ฮอดปะยอง เด้นะไม้ไผ่เลี้ยงหนอกเลี้ยงน้อง แกงได้ ไผ่เลี้ยงน้องดิ จักหน่อยแล้วก็แกงสู่กินไป โอ้ แหนงสั่งหลัง จักมื้อ มีการปาร์ตี้แกงหน่อไม้กันเกิดขึ้น เพิ่นว่า ปลูก มีแต่บักกล้วยพี่น้อง บักม่วง อันนี้ก็กล้วย หันกล้อง หันกล้องเร็วก็ขออภัยเด้อพี่น้องนี่เด้ อันนี้กล้วยน้ำว้าบ่ น้ำว้า ปลีกล้วย ปลีกล้วยสุดแหละ มีทางเข้า มีไฟฟ้า มีน้ำประปา เบิ่งบักลิ้นไม้พุ้น วันนี้ก็มาเสาวรสได้พี่น้องเอ้ย เสาวรส เสาวรส ให้หาบ่หำ หลานเพิ่นนอนหลับ เสาวรส บ้านเฮาเสาวรสนะ มานครพนมอ่ะ นี่ใส่ถุงไว้อยู่บ้านพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลือง พันธุ์บ้านเฮา โลเท่าใด เขาเจ้าไปขาย แม่มันเด้สัน ฮะ
เมือนาดง มาเบิ่งต้นกล้วยต้นอ้อยมัน
มันอยู่กับไผ กับปืนบ่
เขาบอกปืนเลย ให้ล้างอยู่บอกปืนว่าโทรหา
มันบ่อยู่กับบักปืน มันย้านบักปืน ให้อุ้มแต่เข้าเซเว่น
มันบ่ลืมบักปืนก็อีกทีนะ
ก็คือกูมานี่แหละ มันก็ยังเห็นกู กูมื้อนี้มันเห็นหน้า มันยังบอกยายหมี มันยังยายหมี เออ นิดน้อยมันบ่ลึงเนาะ หาก็มา มันบ่คุ้นหน้า มันก็ไห้แล้วนี่ เป็นซุ้มเลยเสาวรสเขาพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่ง เป็นซุ้ม เป็นญาติกันพี่น้อง สิว่าจั่งใดก็ได้ แม่นหยังมึงอะนะ หน่อไม้ส้ม เอาเมือให้บักปืน เอาเมือบ่ มันแหละ
ย่ามันส้มมันสิกินบ่ได้ ต้มมันจืดก่อนแหละ
ล้างน้ำแล้วก็ต้มละวะ หน่อไม้ส้ม ถ้าสิเอิ้นหน่อไม้ส้มบ่ คันบ่ส้มสิเอิ้นหน่อไม้ส้มบ่
ต้องต้มกว่าอันนั่นแหละ
ไผสิกินเลย สิได้มึงสิเอากบก็มาเอากบให้มันนะแหม ขุดหัวข่าแหละ กบ พี่น้อง ป่น แต่รัศมีบ่กินกบ <laughs> เมื่อกี้นี่ก็ไล่เทื่อหนึ่งเลยได้ กบ แอบเบิ่งกบ นี่ๆๆ กบ เดี๋ยวกูจัดแจงนะว่าแม่ มื้อนั้นเป็ดบอกว่าบ่รู้เรื่องบ่ มันเป็นเพียงว่าบ่รู้เรื่อง เป็ดหะบ่ ก็เลยจัดการซะ <laughs> ก็ได้กินนำเขาได้อานิสงส์ อันนี้ โอ้ มันเต้นพร้อมบ่ ปั้นกบก็ได้ ถ้า แต่เขามีศักดิ์เป็นลุงเป็นป้านะพี่น้อง แต่มันเป็นน้องเฮา
แต่มันออกวิธีใดแหละ เดาน้ำมันคือกัน นี่ฆ่าปืนและขายาวมันปีความด้วย
ขังไว้เพียงสกกระเบื้องอะนะ ให้มันเข้าอยู่บ่ยามฮ้อน
ขังบ่ให้มันออกนี่แหละ ยามมันออก
มันดันค่ะบ่ อีกระปูก็มีบ่ มันจังมีฮูอีกระปูนี่
มีเบิด จักเป็นเพียง
ว้าย เด้ เด้ หั้นเด้ หั้นเด้ ตาสะวอสะแวอยู่หั้นเด้
ปลาข้อปลาเข็ง
พุ้น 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 ตัวนั้นหั้นเด้ หั้นเด้ มันออกจากถ้ำ
มันสิเฮ็ดเบ้าแล้วนี่
เออ มันทางเบ้า
เข้าเบ้า เข้าเบ้า เอาจักโตลำยอง
สองโตก็พอแล้ว ว่ามันป่นกินสองคน มันเมือ ป่นแห้งนะ ขุดหัวข่าพร้อมละมึง อีวีมากินป่นกบ เด้ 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 เว้าสามโตพุ้นนะ ทางนี้เว้าสองสามสาม เอายกชูหน่อยน้อง ยกชูหน่อย อ้าย กบนะครับ กบเลี้ยงในกระชัง
อันนี้มันน้อย
นี่ตัวน้อย
นี่ นี่ ฮูนี่เด็ก ผู้เด็กเข้าไปแล้วมี
เข้าไปแล้วบ่ มันทางเบ้าแล้ว
ไปเข้าไปอยู่แล้วเด็ก
มันทางเบ้าแล้วเนาะ ฮอดยามมันละฮู้ใด
อันนี้เห็นบ่ มันอยู่แล้วตัวน่ะ มันสิหาทางเข้าอยู่แบบนั้นแหละ นี่ นี่ อันนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วนี่ ฮูฮะ นี่ นี่มันก็เข้าแล้วนี่ก็ได้
ทางเบ้า
แม่นหมดแหละ
เฮาเว้ากันสองโต ป้ายองยังได้ยินเอาสามซะลาวะ หา
เสียใจด้วย
มึงก็ยองไว้ซะก่อนละวะ อันนั้นก็ได้ หันเด้ เด้ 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 หอยก็มีค่ะ
นี่ปลาเข็ง นี่หอยจูบก็เอามาถิ่มลงที่นั่น นี่เฮ็ด
ได้แล้วบ่ เอาโชว์ โชว์หน่อย ยกโชว์หน่อย นั่นไง กบเอฟ กบเอฟ น้อยโพด มีการวางไว้อีก มันน้อยโพด เด้ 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 มันลอยอยู่หั่น หั่น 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 หั่น
มันก็ย้านคือกัน ย้านตายอยู่
<laughs> มันย้านคือกัน มันย้านตาย อันมึงซื้อนำอันอีเตยละบ่ คือยัง
เออ ซื้อนำอาเพยเลยนี่ มาปล่อย ปล่อยไว้กินเจ้าของอะไรแบบ
40 โตหั่นบ่ซื้อหะ
2 โล ได้จักโต
เขาขายโลเท่าไหร่ หั่นเด้ หั่นเด้ หั่น หั่น ทูลูในกระเบื้องอันนะ เห็นบ่ เห็นบ่ ทันบ่ ตัวน้อยบ่คือตัวใหญ่ พุ้น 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 ในแจพุ้น หิมพุ้น นี่นะ นั่นนะ ไม้สักหั่นน่ะ แม่นบ่ นี่นะ ไม้ไผ่สักหั่นน่ะ
ทางนี้นี่บ่
เออ กูเห็นหั่น ชูๆ หน่อย ชูหน่อย นี่ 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 กบ โอ้ อันของมึงมีบ่หลาย มึงเลยซื้อนำอันป้าเพยมาปล่อย
แต่ซื้อในลาวแหละมาว่าสิปล่อยไว้กิน บัดอยากยามใดจั่งเอากิน
หาเด้ เห็นบ่ เห็นบ่ หาเด้ ตากูดีบ่ เอาให้มันได้ เอาให้มันได้ <laughs> สู้ สู้ หาเด้ เรียบร้อย อัน เขาขายโลเท่าใด
โลละ 100
ก็โตใหญ่พอกินนะหั่น
เจ็ดโต ห้าโต เจ็ดโต แต่ก่อนหั่น
แถวพุ้นบ่ได้เด้อ โลละ 100 ยังต่ำต้องสองเด้อ หาเด้
บัดนี้มันถืกอยู่เจ็ดโต บัดนี้มันใหญ่ขึ้นเลยเด้
มึงซื้อมา 2 โล
ว่าบ่ว่าสอง ว่าซื้อมื้อนั้นมา 2 โล หลายโลแล้ววะ แต่ซื้อมานี่
ซื้อนำมันหาบ่
กบนี่ 36 37 โตอยู่นี่ มารวมกันกับของเก่าเนี่ยมันบ่แม่น
ป้ายองว่าวาง 40 กว่าโตนี่แหละละเว้า
นับมื้อนะหามา 36 แล้วไปก้านได้มาในหันอีก ในสาหัสโตหนึ่ง 37 เมื่อคืนนี้ได้อีกโตหนึ่งอยู่ค่ะ
มันออกจากอันนั้นหาบ่ มันมุดออก
มันสิออกจากทางไหน อันนี้ตัวนั้นอะไรเหลือง เออ ตัวนั้นบักใหญ่
อยู่ไส
อันนี้
จับดู
เข้าเลย
โอ้ มันกระทั่งเบ้า จับซื่อๆ ตัวใดใหญ่เอาตัวนั้น ก็ใหญ่หมดสุโตแล้วใส่ส่ำกันเหลืองโอ้หุยเลยเนาะ โอ้ หาเด้ <laughs> ตัวบักใหญ่ โชว์ เอามาใกล้ๆ นะ มันให้ความร่วมมือมากเลยพุ้นอะ อู้ ตัวใหญ่นะหาปัน
อันนี้ตัวนั้นมันอยู่ใน
เดี๋ยวมันกระทั่งเบ้าคือเก่าหั่นแหละ
มันก็สิเข้าไปคือกัน
หาเด้ หาเด้ มันขึ้นแล้วค่ะ ถมไว้อย่างดี
ปลานิลก็มีนี่
ในนี่ฮะ
อันนี้โอ้ ปลาคอ
<laughs> มีฮอดปลาค่อ ปลาดุก ปลานิล
ปลาน้ำก่อนเอามาปล่อย ตอนน้ำก่อนเพิ่นเอามาปล่อยลงไว้ สามตัวว่ะยาย
สามตัว เถียงนอนกับเจ้า โอ้ เตยหอม
ขึ้นแล้ว คือยังนั่นอยู่
ขึ้นหรือยัง สิไปถ่ายรูปอยู่นี่ เบิดแล้ว ขึ้นทางไหนพุ้นแล้ว อยู่ทาง ม่วนได้จังสิพี่น้อง มักขนาดรัศมีค่ะ มาทงไฮ่ทงนาค่ะ ไปผิดทาง ไปผิดทาง <laughs> ไก่มัน หมาเพิ่นก็เห่าคักแท้ๆ มักเห่าแท้ๆ บ่อกบบ่อนี่แหละ ลาวขึ้นแล้ว สิไปหาลาวสิขึ้นแล้วลาววะ เมื่อยคือกัน <laughs> แนมเห็นบ่พี่น้อง รัศมีฟรีสไตล์ แล้วก็จับจับเจือกัน <laughs> บ๊ายบาย ขอให้ร่ำขอให้รวย เงินไหลกองทองไหลมา ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีค่ะ